สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวทุเรียนหมอนทองป่าละอูลูกนี้นะคะ น้ำหนัก ห้า กิโลกรัมนะคะ ซึ่งเราได้แกะสามเหลี่ยมเช็คเนื้อดูแล้วนะคะว่าเนื้อนี้นะคะสามารถแกะได้แล้วนะคะลูกค้า อันดับแรกนะคะเราจะมากรีดแบ่งนะคะตามร่องทุเรียนก่อนนะคะ เพื่อให้สามารถแกะง่ายขึ้นนะคะ เนื่องจากลูกนี้นะคะพูใหญ่นะคะกรีดตามร่องนะคะจะไม่โดนเนื้อทุเรียนนะคะ